ชีวิตเราเนี่ย เราสะสมมาตั้งแต่ ตั้งแต่เรานอนแบเบาะอยู่ในเปล ถ้าแม่ไม่ใส่ใจยุงกัด มดกัดมันก็ร้องแหกโกรธมันก็จะสะสมความไม่พอใจไม่สะสม ถ้า ฉี่ราด หรือถ่ายออกมาแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนผ้าอ้อมอะไรพวกนี้ก็จะรู้สึกรำคาญ เพราะว่าเป็นความหงุดหงิดเป็นความไม่พอใจภายในของทารกนั้น ซึ่งซึ่งมันค่อยๆสะสม สภาพแวดล้อมที่แย่ๆในบ้านที่แย่ๆครอบครัวแตกแยกบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ ต้องทำงานนะแม่ต้องทำงานต้องมีเวลามาดูแลลูกเนี่ยมัน วัยวัยแบบบอกมาเป็นวัยเด็กวัยคำพูดดุด่าการเฆี่ยนตีการใช้กำลังเนี่ยมันก็มันก็จะมาสะสม อยู่ในตัวเด็กนั้น มันไม่ได้มาจากไหนเลยที่ที่มีพฤติกรรมทำลายกัน อะไรกันเนี่ยมันมาจาก ตั้งแต่เรานอนอยู่ในแบบเบาะเนี่ยเราไม่นับถึงชาติก่อนแต่เราเราเราดูเฉพาะชาตินี้ก่อน นี่แหละก็คือสิ่งที่มันเป็นเหตุ ให้เกิดเรื่องราวต่างๆเยอะเลย ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เรา เราควรทำในปัจจุบันก็คือ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นในการที่ระงับ สิ่งที่มันไม่ดีไม่ให้ไม่ให้เราไปใกล้มัน แล้วก็อะไรที่มันอยู่ในสิ่งที่ไม่ดีภายในพฤติกรรมของเราก็พยายามเอาออก พยายามเอาออก แล้วก็ไอ้ส่วนที่มันตกค้างอยู่เบื้องลึกเนี่ย ก็พยายามรู้ทันมัน เพราะว่าถ้าจะให้ชำระให้มันเกลี้ยงเกลาจริงๆเป็นพระอรหันต์เนี่ยมันต้องทุ่มเทมาก อย่างผมเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ศึกษาแล้วรู้หลัก เรามาบอกแค่นั้นแต่ยังต้องทำอีกเยอะ ยังต้อง ชำระอะไรต่างๆที่มันสกปรกอยู่ในจิตใจอีกเยอะ ซึ่งเราก็ดูว่ามันไม่ง่าย แต่ก็แต่เรารู้หลักแล้วเราค่อยๆทำไป อันนี้ก็กล่าวมาพอสมควรแก่เวลา